ต้องเรียกไปทำวิช ไม่ถึง วิ่งแล้วเหรอ อุ้ย เงียบเหรอ อ๋อ อ๋อ บอกคุณ11 เดือนน้องชาย นู่นแล้วครับ ไหนล่ะ ปูเหรอ ปูเหลือชะ เฮ้ย ผมจะปล่อยให้มันแห้งตาย กูโดนเล่นแล้วไง โดนเล่นแล้วไง มันใส่สุดว่ะ ไอ้เหี้ยนั่นมันใส่สุดว่ะ มันใส่สุดว่ะ
ปีห้าเครื่องว่ะ
สนุกไม่
มันใส่สุดว่ะ กูเจอโปรไง
จริงเหรอ
ไอสัตว์วิ่งเร็วปื๊ดเลย
<laughs> เจ๊ก ถ้าฆ่าได้คลิปนะ ก็ผมกดเนื้อแล้วเจอโปร ได้คลิปนะ คลิปกดของได้ โอ้โหแล้วก็เจอโปรด่านเนี้ยมาเล่นบ้านพี่เบน
อู้
มันต้องแฝงคนอื่นแล้วไปดึงหลังโปร โอ้โหไอ้เหี้ย ได้ไงอ่ะ สวัสดีน้องโจด้วยนะครับ
อุ้ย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 
ถ่ายมันแบบ ตากบอ่ะ
อืม <laughs>
ถ้าไม่ถ่ายตากบนี่คือจบเลยนะ
มาสิ
ชอบโดนไฟฉายตะกบอ่ะพี่เอกอะ
<laughs> พุ่งไม่ได้ด้วย
อืม
เฮ้ยนี่โอ๊ย
โอ้โห
โดนอะไรอ่ะ
พูดตีโดนแล้วมันพุ่งมาดี
แม่โมโห
อยากกินเบียร์กับพี่มิกกี้อ่ะเมื่อไหร่พี่มิกกี้มากินเบียร์ด้วยกันเนี่ย ใช่ไหมก็เคยกินเบียร์กับพี่มิกกี้
ไม่เคย
โอ้โห
โอ้ เหี้ย
อย่างนี้ท้อเลยนะ
ใครจะไปตีมันโดนวะน่ะ เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู น้องโจกูอยู่ด้วยเดี๋ยวมึงเจอกู
น้องโจอยู่
แต่วะ มันเข้าตู้ครับ
เข้าตู้ เดี๋ยวให้ทีหนึ่งไปละ
วิ่งไวชิบหาย
แอบ อ๋อแอบเหรอ เพลงอื่นแล้ว
เอากางเกงขาสั้นมาเปลี่ยน
โอ้โห
<laughs>
เฮียคืออะไรผ่านไปวะเมื่อกี้
แลมโบ
คืออะไร
แลมโบแลมโบ
A few moments later.
คือเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรแล้วด้วยนะ มีแต่เนี่ยวิ่งปั่นไว้99อ่ะ เอ้าทำไมเครื่องนี้ระเบิดอ่ะ เดี๋ยวก่อน แล้วทำไมเมื่อกี้เครื่องนี้ระเบิดอ่ะ
แค่เจอเฮ้ยสวย
โอ้โหไอสัตว์ หน้าประตูผมก็ต้องเห็นดิ ผมต้องเห็นดิว่าถ้าหน้าประตูอะ ออร่าตู้อะเห็นแต่ไอ้นี่ตัวเดียวอะ โอ้เย็ดแม่ตีมันไม่โดน เห็นปะ เห็นแต่นี่ตัวเดียวเอาแล้วหายไปเลย โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ครับห้ามมันไม่ได้หรอกไอเนี่ย ไอ้คนหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนด้วย เนี่ยเห็นปะ เฮ้ย
ไปทำไมนะ
ไม่ได้ยิ่งบิงยิ่งตามมันไม่ทัน โอ้โหไปนู่นแล้ว ไล่ไม่ได้ครับไล่ไม่ได้เอ้าเจอแล้ว ตั้งนาน แล้วไปอยู่ไหนมาล่ะ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ แอบตั้งนานนะ เอาว่าไง
มัน
มันมาด้วยกัน
มัน เว้ย ถ้ามันก็ดู
ขอตู้รอเลย นู่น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  ไม่ไปหรอกมึงคานมาดิ มาแล้ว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 มาดิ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  มาแล้วมาดิมาดิ
เอกดักมันอยู่อย่างนี้แหละ
มาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิ
เราดึงหลังพี่
มาดิมันคานไปหลุมอยู่ดีอะถ้าไม่เอาแขวนมันแขวนก่อนอะ
แขวนดิ เป็นม้าอะไรดูตรง
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่มีเสา ถึงปะเนี่ยไม่ถึงไอ้โน
ตึกมาป่ะ
ถึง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  ถึง
ไม่ถึง
ถึงกด สวย
เดี๋ยวได้ตายไปซะ
เดี๋ยวมันหลุดฮุกใจเย็น
ทำโง่ มึงมาดิ
เออเดี๋ยวมันลุกแล้วพี่เอก
มึงมาดิ มาดิ
ก็มาดิไอ้นาย
เออก็มาดิก็ตายไปนะ ก็ตายไปซะ แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละ
อันนี้เพื่อนช่วยฆ่าโปปะเนี่ย
ก็ตายไปนะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ก็ตายไปนะ นี่ดิใช่ป่าวะไม่ใช่นะคือแถบไปอ้าวมันออกประตูอ้าวมันออกประตูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันออกประตู
ออกไปได้ไงอะแต่ว่าตายถือว่าตายถือว่าตาย
เฮ้ยแต่มันตายแล้วพี่เอก ถือว่าตาย
ถือว่าตายถือว่าตายถือว่าตายเออ
ถือว่าตาย
ถือว่าตาย ไปซะ